เอาเลยๆกันทุกคนนะ ขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วนะ นี่ เรามันโดนน้ำมันพายมานะผีเตโหงและโดนพญานาคด้วยไปปล่อยปลาสัก500นะ รู้ไหม ทำแค่นั้นพออุทิศให้กับ ผีเตโหงพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ปลาหน้าเขียง
จ้ะ ปลาหน้าเขียงนะ500ก็ได้หลายตัวแล้วนะ จี้เลย จี้เลย
ตานะคะ
จี้เลยจี้นี่นี่จี้นี่ จี้เลย เอาลงไหมดูสิ เดินหันไปไกลๆหน่อย เราจะได้ดูตัวอักษรข้างบนน่ะ ดีไหมโล่งไหม เอาอีกทีหนึ่งจี้ไหมหลับตาดูนะดูตัวอักษรแดงๆข้างบนนะ จี้ อธิษฐานด้วย เนี่ยเราโดนน้ำมันพายมาเนี่ย เอาอธิษฐาน นึกถึงหลวงพ่อปานท่านเลยให้ท่านช่วย มีปมท่านรุ่นแรกเลย เอาดูอีกทีหนึ่ง เป็นยังไงเปิดตาดู ไง ดีขึ้นยัง
อ๋อ ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมอ่ะ
เห็นไหม เห็นแล้วนี่ ใช่ไหม อ้าว0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70%
เห็นไหมตามันโล่งแล้วผีใจโหงมันก็มาโดน
ให้กระทรวงกลาโหมไหมอ่ะ
มันมา ใช่ใช่ ผีใจโหงเขาก็มาปิดตาเรา
ขอบคุณนะ
แล้วก็
เอาลูกไป
พญานาคด้วยพญานาคเขามีทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีเนี่ยฝ่ายเจ้ากรรมนายเวรเราน่ะ
อ๋อ
เขาก็มาเล่นเราไปปล่อยปลาให้เขานะ
จ้า
เอ้า
จะรีบไปปล่อยเลย
โชคดีนะเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยตาเป็นอะไรมา
ค่ะ หนูก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็
มองไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็นนะคะมันปวดแสบปวดร้อนอืม หมอบอกว่าเดี๋ยวตาจะบอด
แล้วมองไม่เห็นมา มองไม่เห็นมากี่ปีแล้วเนี่ย เป็นมากี่ปี
6-7 ปีแล้วค่ะ
แล้วพอ
หนูไปหาหมอมา13หมอมันไม่หาย
เนี่ยแล้วเมื่อกี้เอาหลวงพ่อปาน จี้ตรงลูกตาเนี่ยโล่งเลยไหมเห็นเลยไหม
ใช่ใช่ทีแรกก็มองไม่เห็นพอเห็นแล้วแบบโอ๊ยมันอยากจะร้องไห้ใช่หนูดีใจมันเหมือนแบบ
ดีใจไหม
น่าจะมาเร็วกว่านี้
<laughs> เอ้าโชคดีนะไปทำปลอดภัยไปขอพ่อร่ำรวยนะ เดี๋ยวไปทำบุญเอ้า ก่อนตาเราอะ
อยู่ดีๆมันก็ผ้ามัวแล้วก็แสบปวดแสบปวดร้อนเหมือนเอาไฟมันลนแล้วมันก็มองอะไรไม่ได้หลับตาไม่ได้ลืมตาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทรมานอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
มองไม่เห็นเลยเหรอ
จ้าแทบจะมองไม่เห็นไม่อยากลืมตาเลยค่ะลืมตาก็แสบก็เลย
เป็นมากี่ปีแล้ว
น่าจะมา8 ปีอะประมาณ8 ปีไปรักษามาทั่ว
แล้วไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลยัง
ไปมาทั่วราชอาณาจักรแล้วค่ะมันไม่ดีขึ้นมันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยเขาบอก
แล้วคุณหมอวินิจฉัยว่าตาจะเป็นอะไร
ว่า มันก็บอกไม่ถูกเขาหาโรคไม่เจอค่ะ แต่โชคดีที่มานี่แล้วมัน
เหรอ แล้วพอเอาหลวงพ่อปานนี่วางที่ตานี่ โล่งถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว0 ถึง 100อะสว่างอะ
หนูว่าน่าจะ90%อะ เดี๋ยวต้องลองไปทำกับข้าวหรือว่าสัมผัสแสงข้างนอกอีกทีหนึ่งค่ะถึงจะบอกว่า 100%ไหมแต่คิดว่าน่าจะแบบหายขาดแน่นอน
ดีแล้วนะ ดีดี ให้โชคดีนะ
จ้า
รวยทุกคน
อ่ะขอ